วันนี้เราจะพาลูกๆไปไหนตามไปดูกันนะคะ
และวันนี้เราก็พาลูกๆมาเที่ยวกันที่หอดูดาวเฉลิมพระเกียรติ เจ็ด รอบพระชนมพรรษา ฉะเชิงเทราค่ะ
พอมาถึงในส่วนหน้าของอาคารเด็กๆก็จะพบกับดาวจำลอง เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ ตื่นเต้นไม่เบาเลย
<laughs>
ไว้ติดตามกันนะคะว่าข้างในจะตื่นเต้นขนาดไหน
แม่จะลื่นไหมเนี่ย โอ้โห
พื้นที่กว้างมากเลยค่ะ เหมาะสำหรับเด็กๆเลยนะคะ
ใช่ โอ้โห โอ้โห ไปดูซิมีดาวอะไรมั่ง เจอดาวอะไรแล้วมั่งเนี่ย
เจอดาวเทียมแล้ว
เจอดาวเทียมแล้วเหรอ นั่นดาวเสาร์ ดาวเสาร์มีวงแหวน
เฮ้ยคุณยน
<laughs> นู่นต้องมาทางนู้นลูก <laughs> ลื่นเลย นู่นนู่นทางขึ้นอยู่ทางนู้น <laughs>
นี่คือบริเวณบรรยากาศรอบๆนะคะ แม่ก็พาเด็กๆเดินดูภายนอกของอาคารอยู่สักพักหนึ่ง
ไปเข้าไปดูข้างในนี้
ซึ่งวันนี้แม่มาเวลาประมาณห้าโมงครึ่ง พระอาทิตย์กำลังสวยเลยค่ะ
หัน
หลังจากที่เราเดินถ่ายรูปกันสักพัก เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในตัวอาคารกันดีกว่าค่ะ
กี่โมงแล้วแม่
บอกได้เลยว่าจุดแรกที่เข้ามาก็ตื่นตาตื่นใจกันแล้ว หลังจากนี้แม่จะให้ภูมิและพีเรียนรู้ภายในอาคารตามจุดที่เขาสนใจเลยนะคะ
อ๋อนี่ดูที่โต๊ะเนี่ย
เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยนะคะ ว่าภูมิกับพีเขาจะสนใจจุดไหนที่สุด
การลงสี เขียวน้ำเงินเป็นอะไร ขวา น้ำเงินแดงเป็น เขียวแดง เหลือง
ใช่แม่สีไหม ใช่ไหมพี่วง
เขียวฟ้าเป็น เขียวน้ำเงินเป็นฟ้า แล้วลงได้งานสี เป็นอะไร
สำหรับแม่แล้วคิดว่าทุกจุดมีความน่าสนใจมากๆเลยค่ะ
ไม่
ครับ
ออกไปไกลๆเหรอ
อ๋อออกไปไกลๆก็ได้
เอานี้ไว้ข้างบนนี่ ต้อง
อ่าอันนี้คือฐานรวม รวมสีนะคะ อ่าน้องพี่อยากรวมสีอะไรกับสีอะไร เฮ้ยน้องพี่มาดูอะไรกับพ่อนี่เร็ว ข้างขึ้นและข้างแรมนี่ไงพี่บูม เข้าใจยัง อ่ะไปครับโอ้โห อ่ะอ่ะ โอเค เดี๋ยวให้พ่ออยู่กับพี่บูมก่อน ไปทีละจุดไปทีละจุดไม่ทันเลย หุยทำไมดวงดาวเยอะอย่างเงี้ย โอ้นี่คืออุกกาบาตโอ้โห มีนักบินด้วยเหรอ เอามือลงอ่าตอนนี้ยี่สิบแปด อ่าเรายืนนิ่งๆก่อนครับ
นิ่งๆแล้วดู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  เนี่ยถ้าหนูอยู่บนดวงจันทร์เนี่ยจะเหลือสี่กิโล
อ่า เฮ้ย
อยู่ที่ไหนหนักสุด ดาวศุกร์ดาวยูเรนัสหนักสุดนะยี่สิบห้ากิโล
ถ้าพี่ภูมิอยู่ที่ดาวศุกร์พี่ภูมิจะหนักที่
ต้องเยอะ
ยี่สิบเท่าไหร่ยี่สิบห้า
พี่ภูมิดู
พี่ภูมิดูวัตถุลอยมาจากนอกโลกได้อย่างไร
แม่ตามหนูมา
โอ้ยมีรูปกล้องด้วย
อุปกรณ์
ใช
ๆนี่อะไรลูก่
พีมาดูของจริงหรือเปล่า
อุกกาบาตเหล็ก
อ่านดูซิที่มาของมันคืออะไร
จากโลกจิต
อ๋อ
มา ลง
อ่าขึ้นไปเลยครับ
ขึ้นได้
อ่าขึ้นได้ครับ ขึ้นแล้วก็เอาตาส่องลงดู
ข้างหลัง
อ่ะ
เห็นอะไร เห็นอะไรดู
เจอไหม
อะไรดู
ต้องตัวฝั่งพ่อหรือเปล่า
โอ้ยมันที่เลย
แอบดูข้างในนี่ ข้างในผ้าน่ะคืออะไร ไปดูสิ
ดูแล้ว
มีอะไร อ่า
เดี๋ยวดูแล้ว
อันนี้คืออะไรครับ ที่อยู่ตรงกลางคืออะไร
สถานที่
ดวงอาทิตย์ อ่ะ แล้วอะไรที่หมุนอยู่รอบโลก
มีจัน
ดวงจันทร์หมุนรอบโลก
มีจันมีสองลูก
อ๋อ ไม่วิ่งแต่มันจะล้มอีกไง ฝั่งนี้ก็มีนะ แต่ไปทางนี้ก่อน
ดูแล้ว ดวงจรวดลงแล้ว
ครับ กดได้ไหมนั่นไงมีเลเซอร์อยู่ที่โลก อันนี้เขาทำอะไร เรารู้ระยะทางจากโลกไปยังดวงจันทร์ได้อย่างไร
เขาว่าจับเลย
<laughs> อยากเข้าไปนั่งเหรอ <laughs> เข้าได้จริงไหมเนี่ย เข้าได้จริงแต่รอแป๊บนึง <laughs> น้องพี่หลบก่อนนะ น้องพี่อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งนะ โอเค บาย
เฮ้ยลูกอยู่ไหนอะ หาลูกไม่เจอเลยแม่ ลูกจะออกมานอกโลกแล้ว แม่ช่วยลูกหน่อยเร็ว เร็วเร็วเร็ว
<laughs> เป็นยังไง
วันนี้ น่าจะ
อ่ะลองขึ้นสิ โอ้โห ครับ ไม่เอา <laughs> ขึ้นไปเลย
เออแม่แค่จะเหนื่อยหัวใจ
อืม
รู้ส
เราควบคุมทิศทางของยานอวกาศได้อย่างไร แม่ลองไปหมุนนะ มันไม่กลับหรอ อ๋อมันก็ยากเหมือนกันนะเนี่ย
อ๋อมันใช้ทิศทางของแรงไอ้นี่หรือเปล่าพ่อ แรงลมตรงใบพัดที่นั่นหรือเปล่า ใช่ไหม
อืม เออมันน่าจะใช้ลม
อ่านั่นอ่ะเหมือนใบพัดเรืออะไรอย่างเงี้ย
แรงเหวี่ยง
เหมือนที่เขา
น้องพีนี่มันหุ่นยนต์อะไรครับ เฮ้ยนี่มันหุ่นยนต์อะไรเนี่ย อุ้ย อันนั้นอะไรอ่ะเหมือนโดรนเลย ข้างบนอ่ะ
ไม่ทำหมด
อ่ะตามไปอยู่ตามไป อุ้ยน้องพี่เดินเร็วมาก อุ้ยอันนี้คือที่ชั่งน้ำหนักอะไรตามคิวลูกตามคิว อุ้ย มันขึ้นไหมมันขึ้นจริงๆไหม
ยังไม่ได้
อ่ะมันใช้ไม่ได้เหรอไหนน้องพีลองขึ้นสิ มันต้องกดอะไรหรือเปล่า รูปแบบการใส่วันที่ใส่วันที่ก่อนหากเป็นตัวเลขให้ใส่ศูนย์ โอ้ยเข้าไปถึงข้างในอีกแล้ว
หมดแล้ว
หมุนฝั่งนู้นหรือเปล่าข้างล่างอ่ะตรงที่หนูจับหรือเปล่าใช่ไหม
หากมันมีปุ่ม
อ่ะกดได้เลย อ่า กดค้างไว้ ครับ กดค้างไว้เห็นไหม กดค้างไว้ตลอดเลย
ทำไม
เมื่อเราเดินชมนิทรรศการข้างในเสร็จ เราก็จะออกไปดูดาวที่หอดูดาวกันนะคะ
เฮ้ยนั่นไงมีดาวโผล่มาแล้ว ฮะ
ขออภัยที่ไม่ได้ถ่ายให้ชมนะคะ เนื่องจากท้องฟ้ามืดแล้ว
เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูดาวกัน
สำหรับคลิปนี้เราก็จบไว้แค่นี้นะครับ บ๊ายบาย